ทุกคนครับผมจะไม่ได้บอกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเนี้ย ช่องผมใช่ไหมครับตอนเนี้ย นี่คือช่องผมนี่ แม่บอกว่าอะไรทำใช้เวลานาน จะมีบอกเตือนมันอย่างหนึ่งเราเห็นจากคลิปผมอะมันจะมีคนติดตามจะเยอะเลย นะ เนี่ย
เมื่อเราสวดมนต์แห่งองค์พระศาสดาจารย์ทรงศาสนา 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 เมื่อเราสวดมนต์แห่ง
โอเคนี่คือเป็นช่องผมนะฮะ เป็นช่องที่แบบผมไม่ได้ขายคลิปมานานแล้วด้วย ผู้ติดตามผมมี23คนแล้ว23คนแล้วไฟ Oh my god คลิปชัดอะไรจะดังอย่างนี้วะ พอคนก็สามารถดูได้นะครับผมว่าเดี๋ยวเนี้ย จะไม่ค่อยจะถ่ายคลิปไหนเท่านั้นจะเล่นอะไรดีกว่า เล่นอะไรดีวะ เล่นอะไรดีวะ
ดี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 
โซนิก
โหลพ่ออันสุดหล่อ โหลพ่ออันสุดหล่ออะไร พ่ออันสุดหล่อมีอะไร ป้าป้านะ เขาอาบน้ำจ้ะคุยไม่ทันหรอก
แต่ว่าทีหลังกันนะครับ ไปแล้วค่ะ
ใช่คุยไม่ทันหรอก